หนึ่ง ผมนายสิงห์โชคแซ่เตียว อยู่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ปวดขาปวดเข่ามานาน ตอนนี้ก็ได้กิน วีออสเซ่ มาครึ่งเดือนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ ก็ได้รับคำแนะนำมาจากว่าป๋ากาแฟโบราณ ก็ บรรเทาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ขอบคุณครับ หนึ่ง ผมนายสิงห์โชคแซ่เตียว อยู่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ปวดขาปวดเข่ามานาน ตอนนี้ก็ได้กิน วีออสเซ่ มาครึ่งเดือนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ ก็ได้รับคำแนะนำมาจากว่าป๋ากาแฟโบราณ ก็ บรรเทาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ขอบคุณครับ